ตอนนี้นะครับ ผมลองไปขุดขุดค้นหาข้อมูลดูนะครับ ก็ สวัสดีครับ ผมพบช่องเดฟโทรอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เราก็กลับมากับ map นี้อีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็มันก็หลายวันแล้วเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ Bloxy Award ได้ประกาศรางวัลหรืออะไรไปนะครับ ก็ มันก็ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ล่าสุดนะครับ คลิปที่ผมทำเมื่อ สองสาม วันที่แล้วอ่ะ ที่ผมพูดถึงเรื่องทำ quest ใน map นี้นะครับ แล้วก็ มันก็มีข้อสงสัยนะเว้ยแล้วเราทำ quest ใน map นี้ไปเพื่ออะไรนะครับ อันนี้นะครับก็ยังไม่มีคำตอบนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ผมลองไปขุดขุดค้นหาข้อมูลดูนะครับ ก็ Roblox นะครับ ก็เคยทำกับอีเวนต์เก่าๆไว้เหมือนกันนะครับ ก็จะมี quest ใน map อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้คะแนนจาก map นั้นตามที่กำหนดนะครับ เราจะได้ของฟรีนั่นเองนะครับ แล้วผมก็เพิ่งไปเจอกับสิ่งนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็น item ฟรีนะ ไม่ใช่ item ขายนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้มันคือหมวกนะครับ ชื่อโรคอนโซนั่นเองครับ ซึ่งโรคอนโซนะครับ มันเคยหลอกตอน April Fool ในวันโกหกของฝรั่งปีที่แล้วนะครับ ซึ่งคือวันที่หนึ่งเมษายนนั่นเองนะครับ ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบเครื่องเล่นเกม Roblox อันแรกหรือประมาณนี้ก็ปีที่แล้วนะครับ มันก็เป็นการหลอก April Fool เฉยๆนะครับ แล้วอีเวนต์มันจบวันที่ สามสิบ พอดีไง ฉะนั้นก็มันก็ไม่แน่นะว่าเขาจะมาให้ไอโรคอนโซนี่วันที่หนึ่งเมษายนสำหรับคนที่ทำ quest เสร็จหรือเปล่านะครับ ก็ตามที่ผมบอกนะครับ เพื่อนๆเคลียร์ quest ใน map นี้ไปให้หมดเถอะนะครับ มันใช้เวลาเพื่อนๆไม่ถึง สิบ นาทีหรอก ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากรู้วิธีทำเคลียร์ quest หรืออะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งของผมที่เพิ่งทำไปเมื่อ สองสาม วันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคำอธิบายเลยแล้วกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับคือ อย่าเพิ่งคาดหวังว่าเราจะได้รางวัลหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่า map นี้มันจะเป็นอะไรยังไง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมารู้เฉลยอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันจะเป็นอะไรยังไงก็เพื่อนๆทำเผื่อๆไว้เถอะ มันแค่ห้านาทีสิบนาทีเอง ฉะนั้นเพื่อนๆก็ทำทำไปครับ มันเผื่อแบบอยู่ดีถ้าเกิดว่าเขาแบบเสือกมีเซอร์ไพรส์อะไรขึ้นมานะ โอ้โห เพื่อนๆจบเลยเว้ย ฉะนั้นก็ เสียเวลาสักห้านาทีสิบนาทีครับ แป๊บเดียวเองทุกคน เอาจริงๆเนาะ มันไม่ได้ยากอะไรเลย ก็อันนี้ก็จะเป็น quest ต่างๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราลองไปดูเลยดีกว่า นี่ไง อ่า อันแรกจะเป็น quest ที่เพื่อนๆเอาได้เลยนะครับ อ่า นี่ แล้วก็ไอ้สองอันเนี้ยผมสอนไปละ อ่า ทั้งสามอันนี้นะครับ มา เรามาด้านล่างเราจะมี quest อีกสองอันนั่นเองนะครับ อันแรกนะครับ อันนี้ง่ายๆเลยครับทุกคน วิธีคือเพื่อนๆไปซื้อ swag สักอันหนึ่งนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับ ผมก็ได้ซื้อมาแล้วหนึ่งอันเพื่อทำ quest นั้นให้สำเร็จนั่นเองนะครับ อ่า นี่ไง มา นี่เห็นไหม ผมซื้ออันที่ถูกที่สุดเลย เพราะว่าผมยังจะคงให้มันมีเงินอยู่เยอะเท่าเดิมนะครับ ส่วนไอ้อันสุดท้ายเนี่ย เพื่อนๆเว้นว่างไว้เลยก็ได้ เพราะว่า มันคือ quest สำหรับแบบว่าเราต้องไปซื้อของที่มันเป็น Robux นะครับ ที่มันใช้ Robux ที่แบบมันเป็นอีเวนต์นะครับ ซึ่งก็ตอนนี้นะครับเขาลบปุ่มซื้อออกจากเกมไปแล้วนะครับ ฉะนั้นก็อันสุดท้ายเพื่อนๆปล่อยว่างๆไว้แล้วล่ะ แล้ว quest สี่อันห้าอันด้านบนนะครับ เพื่อนๆทำได้จากที่ผมสอนไปในคลิปก่อนนั่นเองนะครับ โอเคก็ผมก็จะมาบอกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันทีหลังนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ